จ้า มื้อนี้สาวอุดรสิพามาเบิ่งโรงแพ็คบักพริกจ้ะ มื้อนี้เฮ็ดงานแพ็คพริกอยู่โรงงานมื้อนี้ อยู่ในเลทคือสิแพ็คแล้วแล้วจ้ะ กำลังสิลงงาน ภาคบ่าย กำลังแพ็คพริก ถ่ายทำ
ไปย่างเบิ่งกันนะ
นี่จ้ะ นี่ ลักษณะแพ็คประมาณนี้จ้ะ งานบ่ายโมง ตัวนี้จะเป็นของเมียเถ้าแก่เฮ็ดจ้ะนี่ เกรดบี คัดเกรดอีกเทื่อนึง ใส่กล่องขายตลาดจ้ะ ก็สิประมาณนี้นะ แพ็ค ลงแพ็คพริกจ้า กำลังจะแพ็คพริก กำลังจะแพ็คของจ้า แพ็คไอ้บักพริก ขายแล้ว ทางโรงงานจ้ะนี่ จะบ่ายโมงแล้วจ้ะนี่ กำลังแพ็คพริก ป้าลาวเข้ากล้องดีดีเลย ครับ สวยเนาะ แล้วจ้า ได้บักหลายหนึ่ง เต็มโกดังเลย แต่มื้อนี้สาวอุดรพามาเบิ่งการแพ็คของมาซื้อจ้ะ เดี๋ยวสาวอุดรสิเข้าเฮ้าแล้วจ้ะ พ้อกันคลิปใหม่